นี่ดอก
อืมได้ตัวหนึ่ง
เอาของมานะเท้ากินของมาดู
ตัวแรกแห้งมันครับ
ลงมาแล้ว
<laughs> นี่เอาอันนี้ อันเด็กก็อยู่หมองฝุ่นเดินอยู่หมองผมไปถ่ายกัน
อืม
เก็บแต่ตัวสองตัวกันนะ
อืม
ถ้าหมู่บ้านนี่ได้ถือหลายมาถือจะหลายนั่นหมู่บ้าน
เที่ยละถ้วย
อืม เรียกว่ามันถือมันก็ถือคือกันไปเหมือนทุกหมองเนาะ
เที่ยละถ้วย
ครับผมถือแต่ละถ้วยหมู่บ้านครับ มันขึ้นฝนตกแห้งกับบ่ขึ้นมาได้น้ำ แห้งลมแห้งฝนน้ำมันขึ้น
อืม
เอานะครับ
ตัวนี้
ปลาตัวใหญ่อยู่บ่น้อง อืม ปลาตัวใหญ่อยู่
หัวก็จะหัวแท้
เอามาสองเตียมครับ สามเตียมมีปลากระแยงครับ
ปลากัน ปลาคัดของ
อันนี้จักเส้นหนึ่งครับเนี่ย
สอง
สองเส้น อ่าสองเส้นนะครับน้องปลาตัวใหญ่อยู่ครับ สองสองเส้นแปดศอกบ่เนี่ย
เจ็ดสอง
เจ็ดศอก สองเส้นเจ็ดศอกนะ
ปลากันแยง อืม
อืมโดดออกแล้ว <laughs> มาจากตัวโดดโดดออกเลย อ๋อยังมีอยู่ครับ
ปลาคับของ
แม่มีแต่ปลาขับของนี่หลายๆเลยไหมนี่ปลาขาวอีกตัวหนึ่งวะสองตัว
อืม
อืม ปลาเงี้ยงตัวหนึ่งปลาขาวตัวหนึ่งลองปลาขับของครับ ถ้าปลาขับของตัวใหญ่อยู่
อืม เป็นไงครับเนาะ เฮ็ดปลาแดก
ที่หาไปในไปเฮ็ดปลาเลียกแวนบ่ครับ
เฮ็ดปลาแดกแม่ไปกินแม่ละ
ครับ มีสองบาทก็มาอยู่เลยมาบ่เลย
ปลากับของกับปลา
ปลาครับของครับ
กับแป้งหน่อยตัวนี้
จำนี่ละ
ปลาลด ปลาลดหนึ่งตัวปลาขาวสองพี่น้อง พันอุ่มๆเนี่ยปลาลดพัน <laughs> สะดุ้ง
แสดงว่า เดี๋ยวมันเจ็บดี
ครับ
มันเจ็บดีมันติดเลย
เออ ติดพื้นดิ
จำนี่ละ ถึงบนมือได้บนมือสำเร็จรอบบางส่วน
อืม แล้วมันได้สุบาทนี่ก็นี่อยู่ มันเตืออยู่ไหมบ่ได้นะ บ่ได้เลยนี่มันสิเมียกันละ
เอาเกือบให้ย้ายก่อนจะหน่อย เรื่องเกือบอยู่กัน
มันบ่ถือ
ครับ บาทได้บาทบ่ได้บ่น้องเนาะ เป็นธรรมดาบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะมันบ่แม่นป่าเกินปานนั้นเนาะ แต่ว่ามือมันได้มันก็ได้หลายอยู่ครับ ธรรมชาติ ถ้า
อันนี้มันถือมันก็สิถือ
ถ้าป่ามอง ไปเสียเงินยกคักๆยังบ่ได้ก็มีนะ
เออง่ายกับหลายบ้านเนี่ย
ครับผม อ้าวนั่นเอาไปกระแง่งอีกแล้ว ไปกระแง่งตัวใหญ่อยู่เนี่ย กระแง่งตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ทำเพิ่นฉีดเบ็ดแดง
อืม
สิรู้แล้วปลาแง่ง หลายตัวหลายบาทแล้ว
ยังไงขึ้นมา
เสียวมือแล้วไหม
อืม
เอามือในปากแย่งกินดี วันบ่มีในวัน
วันไม่ปากแง่งเลยเด้
ได้แค่โต
โอ้ถือหลายบาทเลยจะยกมานี่ปากแง่งนะ <laughs> ถือแต่ปากแง่งสุดเดียว เรือรถนี่
อืม
อืม ตัวดอกแล้วตัวใหญ่พร้อม
ยังบ่ล่ะ
เออ
บ่ยัง
โอ้มาตัวเดียวตัวใหญ่พร้อมโดดออกแล้วพี่น้อง อ่ะลุ้นกันต่อไป มาเรื่อยๆครับ ถือว่าได้เก็บเรื่อยๆอยู่ วือวือวือมาแล้ว เฮ้เฮ้มาเลยก่อน เห็นปลาแล้วนะเห็นปลาแล้ว สามแต้มครับ เก็บเรื่อยๆพี่น้อง ยืนยกกับบ่ได้ออกแห้งหลายมาเลยเพราะว่ามันบ่แม่นหม่องน้ำไหลแห้งเนาะ อย่าไปยืนอยู่ปากท่อไปยังสิน้ำพัดแห้งดันสะดุ้งออกไป ใส่แห้งหลาย บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยกสะดุ้งครับวันที่เจ็ด กันยายน กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับน้อง มีฟ้าครึมๆเนาะมือขึ้นฝนตกแห้ง อืมสามเต็มครับ เป็นอยู่บาทสองบาทเป็นอยู่ ได้เก็บอีกเรื่อยๆแล้วพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ตากับยายมาสองคน คุณลงมาเป็นโมง หนึ่งยกสะดุ้ง
นี่มันละบ่แม่นมัน โดนแท้โอ้ยปลาซิว
โอ้ยเอาสะดุ้งยางเขียวมายกเนาะ
อืม
พี่ขากว่า ที่จุดโตแล้วยางเขียว